โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Achita ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft และผม Minecraft 1.19.20 นะครับ ซึ่ง เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยเนาะก็ที่ภาคที่ผมเล่นก็คือภาคแท้นะผมซื้อมาภาคแบบ ซื้อมาจาก Play Store เลยนะก็ ผมก็ได้ทำการ ทำอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วก็มา ซึ่งถ้าถามว่าวันนี้ผมจะมาเล่นอะไร ผมก็จะมาเล่นเนี่ยฮะเซิร์ฟพวกเนี้ยฮะก็ มาเล่นได้นะพวกเนี้ย เลือกเอาสักเซิร์ฟแล้วกัน มาแล้ว let's go เนี่ยทุกคนก็จะเห็นแบบ player หลายคนแล้วโอ้ lag โอ้ย lag โคตร ก็จะมี player แบบทั่วโลกนะฮะ หลายคนเลย ที่เขาแบบว่าเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ อู้ lag เดี๋ยว เฮ้ เฮ้ อะ what เดี๋ยวผมอยู่ไหน ฮะ อ๋อเดี๋ยว ผมอยู่ในอ๋อผมอยู่ในเกมไหนเนี่ย อ๋อ Egg Wars อ๋อ เอ้ยโหมดนี้นี่หว่าเกมนี้นี่หว่าผมเคยเล่นอยู่นะเกมนี้มันเป็นเกมประมาณแบบ โอ้สวัสดีฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ มันเป็นเกมอ๋อนี่เป็นเกมแบบว่าทำลายไข่ของศัตรูนะ มาเข้าไปเล่นกันเลยผมจะเข้าอันนี้แล้วกัน มาแล้ว ปึ๊บ พอเข้าเกมมาก็ต้องรอนะครับทุกคนนะก็จะมี player คนอื่นด้วยเห็นไหม มาแล้ว ง่ายๆคือเก็บของพวกนี้ ไปทำลายไข่ของฝั่งไอ้ศัตรูทุกคนเห็นไหมมันจะมีขึ้นสีอยู่เอ้ยเพื่อนเดี๋ยว อันนี้คือฐานของเราเราสีอะไรวะเราสีเขียว ผมสีอะไรวะผมสี น้ำเงินเข้มใช่ไหม dark blue เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หรือสีเขียววะผมอยู่สีไหนวะเนี่ยฮัลโหลเฮ้อ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้ที่แลกของอยู่ตรงไหนอะข้างล่างเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมหลง <laughs> เอ๊ะทอง โอเคได้ทองตรงนี้มาทำไมก่อน อ๋อผมอยู่สีเขียวฮะ ผมอยู่ทีมสีเขียว เนี่ยมันจะเป็น ถ้าทีมเรามันจะขึ้นสีของทีมเราอยู่ฮะก็ คอเหล็กด้วยฮะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินไหมถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับก็ <laughs> เสียงอาจจะเบานิดนึงนะ เหล็กตรงนี้ NPC ไว้แลกอยู่ไหนก่อน เฮ้ยผมได้หมวก โอเค ได้หมวก NPC มันจะมี NPC ตัวหนึ่งที่ไว้แลกของอยู่มันอยู่ไหนก่อน แป๊บนึงนะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ยผมเล่นแบบว่าไม่รู้หารู้เหวอะไรเลย อันนี้ก็ ที่เดิมนี่หว่าอ๋อนี่ไงนี่ไง NPC แลกของ นี่ไงนี่ไง เนี่ย เนี่ยเราก็จะแลก เนี่ยมันก็จะบอกว่าต้องใช้ไอรอนเท่าไหร่ถึงจะแลกไอชุดเกราะหรืออะไรได้ใช่ไหม โอเคชุดเกราะใส่มาแล้วแล้วก็ แลกอาวุธแล้วกัน ดาบไม้เหรอ เดี๋ยวผมต้องไปหาไอ เหล็กเพิ่มอู้โอ้โอ้โอ้ อะไรวะ <laughs> ตายโคตรโง่เลย <laughs> เนี่ยแหละฮะก็ถึงบอกว่าระวังฮะคือมัน โอกาสตกคือได้ตกพลาดได้นิดเดียวเลยอะ อ๋อแป๊บนึงเอ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมพลาดนะขอโทษ <laughs> มา โอ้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 อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น ใครยิงพลุใครทำอะไรวะ อุ้ยอุ้ย diamond อ๋อมันปลดล็อก diamond แล้ว yes queen เอาล่ะผม diamond please โอ้ no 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 โอเคมาเดี๋ยว ผมไปแลกชุดเกราะก่อนแล้วก็โอ้ เดินดีๆนะฮะ <laughs> เดินพลาดนี่คือรู้เรื่องเลยนะ โอเคได้เหล็ก ทอง แป๊บนึงนะ โอ้โอ้แหลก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  <laughs> แหลกโคตร โอ้ยทุกคนมันกระตุกอ่ะ เฮ้อกระตุกโคตร ใส่ชุดนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า เรายังไม่มีของเยอะ ดาบไดมอนด์มาเลยฮะ yes แล้วก็ต่อบล็อก เราเอาธนูไปด้วยดีไหม ธนูยังไม่ได้ฮะ เพราะไอ้นี่ยังไม่พอ pickaxe ได้ยัง ได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ผมจะเอามาทำไม2อันวะเนี่ย ฮัลโหล เอา แย่ละ ขอกระจกนะฮะ กระจกไม่ต่อบล็อก ไม่ต่อทาง อาหารเราจำเป็นฮะ เราก็ต้องเอาไปเยอะๆเลย โอเค มา เดี๋ยว เฮ้ย เอาอีกแล้วอ่ะ เอาล่ะทุกคนผมขอเวลาไปฟาร์มใหม่แป๊บหนึ่งนะ <coughs> โอเคทุกคนผมก็ได้ทำการ อันนี้มาที่เรียบร้อยนะ ก็ ผมได้ทำการกลับมา ไปเรียบร้อยกับชุดเกราะ แล้วก็ดาบ โอเค ผมลืมซื้อบล็อก ขอโทษ สัก2ชุดน่าจะพอมั้ง อันนี้ก็คือไข่ของเรา ไข่ข้างในอยู่ตรงเนี้ย ของเราเป็นไข่มังกรสีเขียวของเรา คือเราต้องปกป้องอ่ะ เอาง่ายๆ คือมันเล่นคล้ายๆเบสบอลใครๆเล่นใช่ไหม เบสบอลอ่ะ มันคล้ายๆนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนเราไป ถึงไหนแล้ว เฮ้ ผมเสียวเว้ย ผมขอต่อทางแป๊บหนึ่งนะ คือเสียวไม่ใช่เลยหรอก ตกไปนี่คือรู้เรื่องเลยนะ เอาล่ะ ขอต่อบล็อกแป๊บหนึ่งนะ โอเค อันนี้สีอะไร อ๋อ นี่เพื่อนเราฮะ อันนั้นสีน้ำเงินหรือเปล่า ใช่ สีน้ำเงินฮะ เรามาที่ต่างๆ เราก็สามารถมาเก็บของคนอื่นได้นะ ก็ มันเป็นอะไรที่สุดยอด Amazing เดี๋ยวเราไปสำรวจทางอื่นกันดีกว่า ทางอื่นงั้นหรือ น่าสนใจ ตรงนี้เขาต่อทางขึ้นไปไหนกัน โอ้ เดี๋ยวผมต่อทางแป๊บนึงทุกคน ไม่รู้ว่าผมต่อทางไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึง เ
Wait a minute. Who are you?
ดี๋ยว เอ้าเดี๋ยวนะ เอ้าผมตายเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนเราเหรอ เอ้าเหรอ What <laughs> อะไรครับเนี่ย เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนเราเหรอ เอ้า อะไรวะ ก็ว่าอยู่เอ้ยแต่เมื่อกี้มันก็ขึ้นสีเราอยู่นะ เฮ้ ตกมาข้างล่างฮะ อะไรวะเมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนเราโอ้เอ้ยแต่เมื่อกี้ เราจำได้ไม่ใช่เหรอมันเพื่อนเรา เนี่ยถ้าตายก็ต้องมานั่งฟาร์มใหม่ฮะก็มันจะเป็นอะไรที่โคตรแบบ น่ารำคาญโคตรอะจริง เนี่ยก็สีเขียวเนี่ย อึ๊บ โอเค โอ้ยเกือบตก เฮ้อเมื่อกี้เพื่อนตกไปแล้วหนึ่ง เนี่ยเกมมันก็ไอ้ด่านเนี้ยก็ มันก็ประมาณนี้ทุกคน <laughs> โคตรแย่เลย โอเคแล้วก็ เอาอาหารมาอีกเยอะๆเลย แล้วก็ซื้อ บล็อก ไม่พอ โอ้ยเกือบตกเอา ไม่เกือบแล้วตกแล้วโอ้อะไรวะ
โอ้ตกใจเพื่อนโอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้ What the เนี่ยทุกคนมันก็แบบ <laughs> คือแบบ โคตรแย่จริงเดี๋ยวผมขอ ซื้อทุกอย่างเสร็จแล้วผมจะไปเกาะข้างหน้าแล้วนะทุกคน
นะ ทุกคนเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือ ไข่ตรงเนี้ยที่เราซ่อนไว้อะเมื่อกี้มีสีน้ำเงินมาทุบเมื่อกี้เกิดการต่อสู้แล้วผมกำลังซื้อของอยู่คือ โคตรแย่เอาจริง คือผมกำลังซื้อของอยู่อะแล้วคือแบบสีน้ำเงินแบบมาจากไหนไม่รู้อะ คือแบบ what the fuck เลย เห็นไหม ไข่ของผมไข่ของผมมันหายทีมของผมหายแล้วสีเขียว โอ้แม่งแย่ว่ะ
เอาละ เมื่อกี้ผมซื้อของผมยังไม่มีอาวุธไงทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันเถอะ เดี๋ยวเราลองรอบไป ทุบไข่ของเขาดีกว่าไม่รู้ว่าจะได้ไหม ไม่รู้อ่ะไม่รู้
เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ นั่นคือสีน้ำเงินเหรอ ใช่นะฐานคือฐานของสีน้ำเงินทุกคน แต่ว่า เราจะไปยังไงก่อน <laughs> นั่นน่ะสิเราจะไปยังไงก่อนเอาล่ะผมว่าคลิปแรกก็จบคลิปเพียงประมาณนี้เนาะอุ้ยเกือบตก <laughs> ก็คลิปแรกก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายก็ นะ <laughs> ครั้งแรกก็พลาดไปซะเยอะเลย เฮ้ย